เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำประวัติของ LernuaNagen นะครับผมนะ ชายผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่ชำนาญในการต่อสู้และเก่งในการต่อสู้มากๆครับผม LernuaNagen เกิดในวันที่ สิบสาม มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ของเขาต้องหาเช้ากินค่ำ ทำงานอยู่หลายชั่วโมงเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว วัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก เขามักถูกเพื่อนที่โรงเรียนล้อเลียนหรือบูลลี่ เขาเริ่มเข้าแก๊งอันธพาลตั้งแต่เด็ก เริ่มก้าวร้าวและทะเลาะกับผู้อื่น ทำให้ติดคุกตั้งแต่อายุ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปี และเมื่อเขาได้ออกมาจากคุกแล้ว เขาก็ได้เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี เขานั้นติดเหล้าและมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งท้องถิ่น เริ่มมีชื่อเสียงด้านความโหดร้ายและความชำนาญในการต่อสู้ และเริ่มมีอิทธิพลต่อแก๊งเล็กๆในพื้นที่ ในวัยทำงานอายุ สามสิบหก ปี หรือในปี สองพันสิบแปด เขาผันตัวมาเป็นหัวหน้าแก๊งอาชญากรระดับสูง มีความชำนาญในการต่อสู้ เขาหลบหนีตำรวจเข้าไปในเทือกเขาตะนาวศรี นอกจากเรื่องอาชญากรรมแล้ว เลอนัวยังมีความสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์ผิดกฎหมาย เขาเริ่มวิจัยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์กลายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกวางกลายพันธุ์หรือนกฮูกกลายพันธุ์ เพื่อสร้างกองกำลังของตนขึ้นมา ปัจจุบันเลอนัวถูกรัฐบาลหมายหัวต้องการกำจัด หรือต้องการจับกุม แต่เขายังสามารถหลบหนีไปได้ จัดทำโดย